ถามตอบพระธรรม ใช้จิตพระคุณเป็นห้องกรรมฐาน บรรยายโดย พระอาจารย์แม่อมิตา อริยญาณธัมโม
จิตพระคุณเป็นห้องกรรมฐาน สมมุติว่าเราถามว่า คำว่าห้องกรรมฐานนี่จริงๆมันเป็นสถานที่เนาะ คำว่าห้องกรรมฐานนี่ก็คือหนึ่งถ้ำ สองห้องที่บ้านเรา สามกุฏิที่วัด สี่บ้านว่างเรือนว่างตรงไหนตรงหนึ่งที่เราจะไปอยู่วิเวก เขาเรียกว่าเป็นที่ สงบเงียบดีสัปปายะดี ใครคิดว่าสัปปายะดีคืออะไร ถ้าอยู่ในหนังสือที่เราไปอ่านเจอที่เขาพูดกันบ่อยๆก็คือ การสั่งสอนอบรมทางธรรมะสัปปายะนี่เขาหมายถึงว่า เป็นที่ สถานที่ที่เรียกว่าที่เงียบสงบ หรือที่ไม่วุ่นวาย หรือที่ที่ไม่มี สิ่งรบกวน ไม่มีศัตรูไม่มีสิ่งที่ไม่พอใจ ไม่มีเสียงรบกวน ไม่มีเสียงรถยนต์ไม่มีเพื่อนบ้านไม่มี แม่น้องแม่น้ำไม่มีสัตว์ร้ายตายยัวเยี้ย นี่เขาเรียกว่าสัปปายะดี สวยงามระยิบระยับ ให้มองเห็นแล้วเป็นสิ่งที่พออกพอใจเป็นสิ่งที่เรา พอจะ อยู่จุดนั้นแล้ว ปฏิบัติธรรม ไม่เศร้าหมองไม่มัวหมอง ไม่ใช่ไปแล้วเราจะสุขเลยทีเดียวไม่ใช่นะ เราต้องเอาที่ว่า มันไม่ใช่ไป เอา เรียกว่าสัปปายะนั้นมาเป็นสุขเลยไม่ใช่ มันมีหลายเหตุปัจจัย มีหลาย หลายคนที่ต่างๆกันเข้าใจนะ บางคนเขาก็ไม่ระลึกมาก ในสัปปายะเพราะเขา พร้อมมาดีแล้วบางคนเนาะ มีหลาย เหตุผลปัจจัยมา บางคนก็ไม่ต้องมีอะไรฉันมีคุณยังก็อยู่มีความสุขจบ ไม่ต้องห้องไม่ต้องหับไม่ต้องที่อื่นจูบมือที่ไหนก็ได้จับมือจูงแขนไปไหนก็ได้แล้วจบใช่เข้าใจไหมเข้าใจ ใช่หรือไม่ใช่ มีความสุขบนลอยขอให้มีส้มตำไก่ย่างมีต้มปลาอร่อยอร่อยใช่หรือไม่ใช่ มีที่นอนนุ่มนิ่มมีความดีต่อกันยิ้มกระเชาะหัวเราะต่อกันใช่หรือไม่ใช่ นี่ก็เรียกว่าสัปปายะเหมือนกันเพราะฉะนั้นว่าที่พูดมาก็มีถูกมั่งไม่ถูกมั่งเพราะว่ามัน ถูกไม่หมดเข้าใจนะ คำว่าพระคุณ คำถามมาว่า เอาพระคุณมาเป็น ห้องกรรมฐานคืออย่างไร ก็คือ ผู้ที่ปฏิบัติบำเพ็ญธรรม ส่วนมากก็จะหาที่หาห้อง หาภูเขา หาประเทศหาจังหวัด หาอำเภอตำบลหาต้นไม้ใบหญ้าหาที่ร่มรื่นหาที่มีแม่น้ำอย่างนั้น หาภูเขาดีๆสวยๆงามๆเขียวชอุ่มอย่างนั้น อันนี้เขาเรียกว่า ผู้ที่ ไม่มีห้องกรรมฐาน ไม่มีเงินใช้ไม่มีข้าวกินเงี้ย ห้องกรรมฐานก็ไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นคำว่าห้องกรรมฐานคำว่าพระคุณนี่ก็คือ เวลาเรา มีจิตปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิพิจารณาเห็นคุณ เห็นคุณข้าวคุณอาหาร คุณน้ำคุณเสื้อผ้า คุณผ้าขี้ริ้วที่มันเช็ดบ้านให้ใสสะอาดเราได้นั่งได้มองได้กวาดบ้านกวาดช่องหรือคุณพัดลมมันพัดให้เรา คุณโต๊ะคุณเตียงทำให้เราได้นั่งได้นอนสะอาดต้นไม้ใบหญ้าทุกอย่างนี่เขาเรียกว่าผู้ที่เห็นคุณ ของ สิ่งทั่วๆไปไม่ว่าเห็นคุณอะไรก็ช่าง คุณพ่อคุณแม่เราจึงเรียกกันว่าคุณคุณคุณไปไหนคะคุณจะเรียกเขาชื่อเลยก็เราก็ไม่เรียกบางคน คุณน่ะเรานึกชื่อไม่ทันคุณมะลิคะคุณหนึ่งคะคุณสองคะคุณสามคะเราก็เรียกไม่ทัน เราจำไม่ได้ชื่อเขาแต่เราเรียกว่าคุณคุณคุณจะไปไหนคุณจะทำอะไรแล้วน่ะคุณให้ฉันไปด้วยได้ไหมเนี่ย เราก็นึกถึงเห็นแต่ว่า คุณนี่แปลว่าเรียกเขา แต่ในณที่นี้นี่คุณคำว่าคุณตัวนี้มันไม่ใช่แค่เรียก ให้เขามาขานรับ มันเป็นประโยชน์ไปถึงเวลาเราเรียกคุณคุณคะนี่เราจะนึกถึง การกินอยู่ของเราที่ไป รู้คุณของสรรพสิ่งทั้งหลายรู้คุณของคนรู้คุณของ สรรพสิ่งของสัตว์ของ สัตว์น้ำสัตว์บกของใบไม้ใบอะไรต้นไม้ใบหญ้าที่เราไปพักร่มมันเรานึกถึงคุณอันไหนจิตเราก็ร่มรื่นจิตเราก็อยากตอบแทนบุญคุณสัตว์โลกที่เรียกว่าเรากินปลากินไก่กินกุ้งกินห่าน อะไรที่เรากินลงไปนี่เขาจะมีชีวิต เขาไม่มาถามมาทวงเอากับเราเลยว่าเรา ปลาเอากลับมาเนื้อปลาของกูกูไม่ให้มึงกินเขาไม่ว่าเพราะฉะนั้นเราไปกินปลาเราก็ต้องใช้หนี้ให้ปลา กินไก่ก็ใช้หนี้ให้ไก่ทุกชาติทุกภพเราต้องไปใช้หนี้ให้เนื้อเขาให้จิตเขา เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาเรากินแล้วเราต้องนึกถึงคุณอันนี้แล้วก็ต้องแผ่เมตตากรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เขาแล้วก็ภาวนา นึกคิดตอบแทนบุญคุณที่เราได้กินเขาเลี้ยงชีวิตเราแปลว่าเขาเลี้ยงเรานั่นเองไม่ใช่ว่าเรามีจะไปซื้อกินซื้อกินเขาไม่ได้เลี้ยงเราไม่ใช่ไม่ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อสิ่งของที่เราได้เอามากินแปลว่ามีคุณต่อเรา เราจึงกินไปนั่งไปเดินไปยืนไปตรงไหนก็ช่าง ถ้าเรามีสมาธิขั้นสูงแล้วเราจะนึกถึงแต่คำว่าคุณสิ่งของพวกนี้ เพราะฉะนั้นคำว่าคุณคุณเราเรียกคำว่าคุณปั๊บ เราเห็นน้องกรรมฐานที่จิตเราเลยจิตเรานี่โอ้ เรานึกถึงคุณเขาหมายถึงพระคุณ พระคุณของพระคุณของปลาพระคุณของพ่อแม่พระคุณของ สัตว์ของน้ำของฝนของแดดของลมของ สิ่งที่เราได้ใช้เป็นเครื่องใช้เครื่องสอยอยู่ในบ้านในเรือนในทั่วโลกนี่เรามีเครื่องใช้หมด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นพระคุณนี่ จึงเรียกว่า เราเห็นคุณทุก สรรพสิ่งในโลกจักรวาลนี่ ที่เราเกิดมานี่เราได้กินได้อยู่ได้ใช้ได้สอยทุกชนิด เราจะเห็นคุณหมด นั่งนอนยืนเดินนี่จิตใจเราจะหน่วงเหนียวอยู่แต่พระคุณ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 เราจึงเรียกคุณคนนั้นคุณคนนี้เราได้เห็นคุณคำว่าคุณต้องนำหน้าด้วยพระแต่ทีนี้เขาทันสมัยมันเร่งมันด่วนเช่นขอนแก่นเลยเขาก็เอิ้นแก่นครับแก่นแก่นครับ ไปอุดรก็ไม่เรียกอุดรนะไปอุดรดอนดอนครับดอนครับนี่ขึ้นรถเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นคุณทุกอย่าง เมื่อเห็นคุณทุกอย่าง เราก็เลยจิต มีความดี เมื่อจิตมีความดีจิตเราร่มรื่นจิตเรามีความสุขเห็นนึกถึงคุณนั้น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 แล้วก็ชื่นบานเรานึกยิ้มนึก ดีใจนึก มีความศรัทธาใน ที่เราสิ่งที่เราเขาเลี้ยงเรานั้นเรา มีความสุขและ เราก็ได้ นอบน้อมต่อเขาในจิตเราจะไม่คิดโกรธคิดเกลียดคิดโลภคิดหลงผู้ใดเราจะไม่อิจฉาปองร้ายพยาบาทอาฆาตคนเราจะไม่ทำความชั่วเราจะไม่เหลวไหลไป ฆ่าไปตีไปบีโบยไปติด นินทาไปว่ากล่าวไปทำให้เขาไปอุบัติเหตุไปทำชั่วร้ายต่อคนอื่นทำให้เรานี่ตกบาป เพราะนั้นเมื่อเรานึกถึงแต่บุญคุณบุญคุณบุญคุณตรงนี้เราก็จะเห็นพระคุณอยู่ในทุกคนทุกคนทุกคนเราก็จะเห็นพระ อยู่ในตัวผู้นั้นคือพระนี่คือผู้ใจดีพระคือผู้ให้อภัยทานพระคือผู้อยู่วัดอยู่วาพระคือผู้ที่ สั่งสมบุญมาดีพระคือผู้ มีพระในใจเรียกว่าพระพุทธเจ้าเรียกว่าพระผู้ ปลุกเสก ของขลังของเขิงได้เราก็จะนึกถึงแต่สิ่งที่เป็น พระผู้ที่ทรงยศทรงเกียรติพระเจ้าแผ่นดินพระพ่อพระแม่พระอะไรของเราทุกอย่างทุกสิ่งพระสงฆ์พระอะไรของเราเข้าใจนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยนึกถึงแต่ พระนี้คือคุณ คุณพระ นี่สมัยก่อนพระเรียกคุณพระ คุณพระคุณ เราก็เรียกกันพระคุณพระคุณ ถ้าเราเรียกเขาพระคุณหรือเราเรียกคุณคุณเราก็นึกถึงคุณเขาพอเราเห็นเขาเรียกเราคุณคะคุณคะเหมือนกันก็แสดงว่าคนนั้นก็เห็นเราเป็นคุณ เห็นเรานี่มีคุณต่อเขาจิตใจเราดีงามเราไม่มีโกรธมีเกลียดมีอิจฉาใครเลย เราก็เลยเอาจิตตรงพระคุณนี่เป็นจิตที่เป็นห้องกรรมฐาน ที่เอาจิตตรงนี้เป็นจิตที่ระลึกอยู่ในห้องกรรมฐานอยู่ในจิตที่เมตตากรุณามุตตาอุเบกขาในจิตที่เราเห็นคุณงามความดีของทุกคนทุกสรรพสิ่งที่เราจะตอบแทนคุณเขาด้วยการกรวดน้ำแผ่เมตตา ด้วยบริจาคทานด้วย ศีลธรรมด้วยความเจริญตลอดที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนอบรมไว้ที่นั่งเข้ากรรมฐานนั่งสมาธิอยู่ตรงไหนนอนอยู่ตรงไหนยืนอยู่ตรงไหนเลยเป็นจิตกรรมฐานทั้งหมดด้วยเห็นคุณอันนี้ เราจึงว่าจิตนี้เห็นพระคุณแล้ว เป็นจิตผู้ที่มีอยู่ใน ห้องกรรมฐานนั้นนั้นจิตไม่วอกแวกไปทางอื่นจิตไม่ไปคิดตีคิดฆ่าคิดโบดคิดบวยคิดว่าใครคิดนอกรีดนอกธรรมเราจะมีแต่จิตที่หน่วงเหนี่ยวไปในทางธรรมจิตมีแต่เมตตากรุณามุตตาอุเบกขาด้วยจิตส่งเสริมไปในทาง ทรัพย์ภายในภายนอกของพระพุทธเจ้าที่ส่งเสริมทุกสมุทัยนิโรธมรรคให้ทำตรัสรู้หรือบอกว่าเห็นชอบคิดชอบปัญญาชอบ การงานชอบอาชีพชอบเพียรชอบสติชอบสมาธิชอบเราเลยเห็นธรรมที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนอบรมนี่ ก็เลยเกิดคุณพระพุทธเจ้าทุกชนิดข้อความในธรรมเลยเห็นตัวหนังสือทุกตัวกอไก่กอไข่จนถึงฮอนกฮูกเป็นพระคุณของกอไก่เป็นพระคุณของเลขหนึ่งถึงเลข10เลขร้อยเราก็เห็นพระคุณของศาสตร์ของเสือของที่นั่งที่ยืนที่เดินเห็นพระคุณประตูที่มันไม่ให้คนมางัดบ้านงัดช่องเห็นพระคุณของกุญแจที่เราใส่ไว้ไม่มีคนมาละลาบละล้วงได้อย่างนี้เป็นต้น เราก็เลยเห็นคุณพวกนี้จิตเราก็เลยเอา จิตส่องทางไปในทางธรรมส่องทางไปในทางตรัสรู้ดับทุกข์ที่ต้องพ้นบาปพ้นกรรมพ้นเวร ที่พระเจ้าสั่งสอนให้ดับทุกข์แล้วไปตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์ นี่คือเราไม่ตกนรกด้วยเอาจิต ตรงมีพระคุณตรงนี้มาพิจารณาแล้วไม่โกรธใครไม่อิจฉาใครไม่ปองร้ายใครไม่ทำร้ายต่อผู้ใดเราก็ไม่มีบาป นี่คือเรียกว่าจิตมีพระคุณตรงนี้จะเป็นห้องกรรมฐานให้เราโดยไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่นที่จะต้องไปเข้าวัดเข้าวาไปเข้าถ้ำเข้าเหวไปเข้าบ้านเข้าเรือนไปอยู่จุดนั้นจุดนี้ไปที่จุดใดจุดหนึ่งที่เราชอบไปให้มันเป็นเสี่ยงบาปเสี่ยงอะไรต่อไปไปรถเฉียวรถชนอยู่ทั่วไปอุบัติเหตุอยู่ทั่วเราก็ไม่ถึงห้องกรรมฐานนี่เราเลยนึกจิตคิดอันนี้เห็นไม่เที่ยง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 ตลอดวันเห็นเป็นอัตตาตัวตนว่าทุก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 ตลอดวันเราก็ ทุกข์ก็เสื่อมสุขก็เสื่อมเราก็เห็นความ เกิดแก่เจ็บตายเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาตรงนี้เราก็เลยเห็นสิ่งพวกนี้เป็นพระคุณหมดคำถามคำตอบที่ธรรม เราก็เลยเห็นแต่พระคุณทุกอย่างเราก็เลยเป็นผู้ดับทุกข์ได้ เราก็ตรัสรู้ได้คำว่าพระคุณ เพราะนั้นจึงเรียกว่าห้องกรรมฐานของเราคือคำว่าพระคุณคือห้องกรรมฐาน อ้าวแค่นี้แหละก็จบ
ถามตอบพระธรรม การฆ่าสัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่ ต่างกันแบบไหน บรรยายโดย พระอาจารย์แม่อมิตา อริยญาณธัมโม
คำว่า สัตว์ใหญ่เช่นช้างหรือเช่นใหญ่กว่าช้างเท่าโลกใบหนึ่งก็ช่าง เท่าแมงหวี่หรือเล็กกว่าแมงหวี่เป็นล้านล้านตันที่จะเล็ก บอกไม่ถูก เล็กจนหาสุดที่จะเล็กไม่ได้นั่นก็แปลว่า เล็กคำว่าเล็กว่าใหญ่ต่างกันก็แล้วกันเอาเป็นว่า จะแบบไหนจะใหญ่จะเล็กยังไงก็บาปเท่ากันถ้าเจตนาที่ มี บุญน้อย ก็แปลว่ามีแต่เจตนาฆ่าเจตนาไม่ดีอยู่ใน เมตตาไม่มี อยู่ในความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลไม่มี มีแต่ความ ที่ในจิต ตรงนั้นที่หายใจออกใจจะเข้าช่วงที่ฆ่ามีแต่ความเป็นบาปมีแต่ความมีทิฏฐิมานะมีแต่ความ เอาตัวตนเป็นใหญ่มีแต่ความฟุ้งซ่านมีแต่ความ จะปองร้าย ในระยะกำลังลงมือฆ่าอยู่นั่นนะกำลังคิดจะฆ่าอยู่นั่นนะก็มีแต่อารมณ์นั้นนะไม่มีอารมณ์อื่นมาเปื้อปนมันก็จะบาปอย่างหนักอย่างน้อยอย่างกลางก็อยู่ในอารมณ์นั้นเลย นึกเอาว่าอารมณ์นั้นใน1 ชั่วโมงที่จะฆ่านี่มันจะฆ่าเนี่ยมันมากหรือมันน้อยมันต่างจากว่า เขาที่ไปประหารคนที่เขา ทำผิดในคุกเขาก็ไล่ลำก่อนแล้วเขาก็มาฆ่าตัดคอหรือทำอะไร นั่นก็คือเขามีเจตนาที่จะทำตามผู้สั่ง ทำตามเงินเดือนทำตาม เหตุผลของจุดนั้นผู้นั้น ผู้นั้นทำชั่วจริงเขาก็ไม่บาปเท่าไหร่แต่ถ้าผู้นั้นไม่ได้ทำชั่วผู้ที่เจตนาฆ่านี่หรือผู้ที่สั่งถูกฆ่าถูกสั่งฆ่านี่ก็บาป เพราะฉะนั้นเรา การฆ่ามันมีจิตหลายส่วน จิตแม้แต่ไม่ได้ฆ่าหรือฆ่าก็ตามถ้าเรายังจิตวุ่นวายอยู่กับสิ่งที่พูดเมื่อกี้เนี่ยคือ เหนือโลกเหนือธรรมไปเลยเหนือทุกสิ่งทุกอย่างไปเลยเอาแต่จิตเจตนาบาปอย่างเดียวคือคิดจะไปปล้นไปจี้คิดจะไปลักไปสกคิดจะไปหาคนนู้นคนนี้หยิบยืมเอาไม่ได้กูจะว่ากูจะด่ากูจะอิจฉาปองร้ายกูจะไปนินทากูจะไปหาความ เสี่ยมสอนตนเองเสี่ยมสอนหมู่ฝูงไปหาพวกหาหมู่ ชอนชัยไปในทางที่จะผิดจะ หาคนผู้ รวยรวยรวยกูไม่มีกูจะไปหาข้างหมดเลยคนรวยอย่างนั้น มันก็จะมีบาป ในบาปตัวนั้นมันจะมีบาปแบบนี้ เหมือนเราหายใจนี่ใกล้จะตาย เรือรวย ละรวยแล้วก็ อย่างนี้ด้วยแล้วก็ยาวเหมือนขึ้น ในเวฟอะเนาะแบบนั้นนะ เพราะฉะนั้นเหมือนกัน ในเจตนาจิตเรานี่ต่อไปที่เขาทำสิ่งที่มาวัดจิตเราได้นี่จะแบบนั้นเลย เราจะวัดเจตนาเราเราคิดอะไรนี่เขาจะไปหา ในสูตรที่เป็นคลื่นพลังงาน เอาคลื่นพลังงานอันนี้มันลมแรงลมค่อยลมร้อนลมเย็นลม หมุนลมป่วงลม หมุนซ้ายลมหมุนขวาลมดูดเข้าลมดูดออกตรงไหนลมนี้แหละจะเป็นเหตุให้เขาได้วัด ตัวอะตอมที่เรียกว่า ไปวัดแรงงานของแสง ทำให้มันเป็นพลังงานที่เห็นเป็นแสง เกิดจากลมเข้าใจนะ เกิดจาก อะตอมลมอะตอมอากาศธาตุที่มันว่างมันนิ่งมัน มีแสงขาวแสงแดงแสงเหลืองพวกนี้มันจะไปผสมผสานกันพวกนี้แหละมันจะทำให้ว่าบาปน้อยบาปมากก็เหมือนกันกับอันนั้น ฆ่าหมาฆ่าแมวฆ่าเป็ดฆ่าไก่ฆ่าสัตว์ร้ายสัตว์ใหญ่สัตว์น้อยฆ่าคนฆ่าความผิดไม่ผิดพวกนี้มันจะอยู่แบบเหมือนกับมีแสงนี่แบบนั้นเลยเหมือนกันเป๊ะ ฟังแล้วรู้สึกไง บาปหมดบาปหมด บาปหมดแต่มันก็จะมีอีกคำว่าแต่ มันมีหมายถึงว่าพวกสัตว์นี้เนี่ยเขาไปสร้างบาปไว้อยู่แล้ว เขาจึงมาเป็นบาปมาเป็นแมงเป็นมดพวกนี้ตรงนี้ไอ้เขาจะได้ใช้กรรมตรงนั้นตรงนั้นนี่ ไอ้เราไปฆ่านี่ได้ส่งเสริมให้เขาได้ไป เป็นภูมิไปทำบุญอีก เขาเป็นภูมิที่จะได้ไปกลับชาตินี้ไปเกิดชาตินั้นชาตินั้นไวๆเขาก็จะได้บารมีจากคนที่จะไปฆ่าอีกต่างหาก เข้าใจนะ มันก็จะเป็นว่าผู้นี้เขาก็จะให้พร กูได้ไปเกิดกูได้ไปนั่นไปนี่ไอ้มึงนั่นซะเด้ออะไรแบบเนี้ยพวกนั้นก็จะได้เป็นแบบนั้นนะ เข้าใจนะนี่เป็นแบบนั้นไหม มันจะไม่สม่ำเสมอเนี่ยมันพูดยากอะ ในคนที่ไม่มีพลังจิตเข้าใจนะในคนที่ไม่มีความสมดุลในความคิดในคนที่ไม่ได้คิดมากๆมากๆไม่เห็นไม่รู้จักไม่เคยเข้าถึงเลยอย่างเงี้ยนะเข้าใจนะเป็นอย่างนั้นนะ เกี่ยวหมด สัตว์ใหญ่บุญใหญ่มันก็ไม่ใช่อ่ะแต่มันก็จะมีอยู่ก็ไม่ใช่ว่าใช่เลยทีเดียว สัตว์ใหญ่บุญน้อยก็มีสัตว์น้อยบุญใหญ่ก็มีมันเป็นพลังอ่ะมันเป็นพลังอ่ะ มันพลังนี่มันไม่หนักอะนะ มันไม่หนัก พลังนี่ไม่หนักนะแมงหวี่เงี้ยไม่หนักนะพลัง ไม่หนักนะมันจะมีหลายกว่าช้างก็ได้นะ เข้าใจนะ อย่างช้างนี่มันไม่มีไฟเองมันเดินไปไหนมันก็มืดเหมือนเรานี่บ่มีเท่าเราว่ามีบุญเท่าแมงหิ่งห้อยนะ ไฟฉายนี่มีบุญกว่าเรานะ ด้วยซ้ำไปนะไฟฉายอ่ะถ้าจะว่าเป็นมีผู้มีพลังอ่ะ ผู้มีลมหายใจอ่ะผู้มีชีวิตจิตวิญญาณเหมือนเราถ้าไม่ใช่เรียกว่าไฟฉายถ้ามันมีแขนมีปีกหรือถ้ามันอยู่ในเป็นคนหรือเป็นสัตว์อะไรก็ช่างที่มันไม่ใช่เป็นเหล็กพลังงานใช่ไหมถ้าไม่ใช่ไฟฉายมันก็มีบุญกับเราอ่ะนี่อย่างนั้นแหละแสงสว่างนี้มันก็เหมือนกับ คนที่กินข้าวแล้วอ่ะ แสงสว่างนี่เหมือนคนที่กินข้าวแล้ว มันอิ่ม มันทำอะไรก็ได้ มันจะไม่หามืดหาแจ้งตรงไหนก็ได้ เข้าใจนะ แต่มันจะไปสำคัญว่ามันจะไปทำบาปอะไรก็ได้ แต่มันสำคัญอยู่ตรงต้องทำบุญเท่านั้น จึงเรียกว่า ข้าวนั้นผู้ให้มาถึงจะได้บุญ ข้าวนั้นผู้ให้มาถึงจะมีบารมีข้าวนั้นผู้ให้มาถึงจะไม่เป็นบาป ถ้าให้เรามาแล้วเรามีแต่นอนแต่นั่งแต่ยืนแต่เดินเขาก็บาป เราก็บาปหนักกว่าเขาเพราะเรา สองทบ ไปเอาบาปให้เขาอีกไปเอาบาปให้เจ้าของอีกที่เรากินของเขาแล้วก็นอนก็นั่งก็นั่นตอนนั้นตอนนี้นี่มันจะต่างกันนะคนมีกับคนไม่มี อย่างฉันมีสมมติว่าฉันมี ฉันจะทำอะไรล่ะ มีเงินน่ะ ฉันจะนอนก็ได้ไม่ต้องไปทำงานก็ได้ฉันมีเงินอ่ะใช่หรือไม่ใช่ แล้วคนไม่มีเงินจะนอนจะได้กินไหมตื่นขึ้นอ่ะ ไม่ได้กินนั่นแหละแบบนั้นเลยเพราะฉะนั้น คำเธอถามมาใครถามก็ช่าง มันจะเป็นสิ่งที่สะท้อนให้ก็จะตอบยาวก็จะบอกให้สิ่งที่ว่าสมควรจะถามอนุอันนี้ที่มันตอบไปเยอะๆๆแล้วก็จะบอกจะเวกจะวากไปก็เหมือนคนฆ่าคนแกงอะไรเป็นอย่างนั้นนะ มันมี ฉบับสะเทินน้ำสะเทินบก
ขอสาธุชนทั้งหลาย จงได้ฟังธรรมบรรยายวันนี้ จงมีความสุขความเจริญตลอดกาลไม่ว่าจะนั่งนอนเดินยืนเหยียบคู่เคลื่อนไหวไปทางไหนทางน้ำทางเรือทางบกก็จงเป็นผู้มีความสุขความสุขตลอดกาลและนานเทอญ เจริญธรรมนำสุขทุกท่านเทอญเจริญธรรมนำบุญ ทุกท่านเทอญสาธุ